สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Final Kill ฆ่าครั้งสุดท้าย เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เอ็ด มอโรน รับบท มิกกี้โรม บิลลี่ เซน รับบท คาร์ล ไรเซอร์ เอ็ดเวิร์ด ฟินเลย์ รับบท เล บาวเออร์ และแอนนิต้า ลีแมน ทอเรส รับบท คามิล่า บาวเออร์ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ โรม หนุ่มใหญ่ที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มกันเป้าหมาย ซึ่งตอนนี้เขากำลังคุ้มกันผู้หญิงคนหนึ่งจากนักฆ่า ระหว่างที่เขาคอยคุ้มกัน นักฆ่าปรากฏตัวขึ้น โรมจึงไปลอบฆ่านักฆ่าคนดังกล่าว ปรากฏว่านักฆ่าสามารถจับเป้าหมายไว้ได้ และบอกให้โรมวางปืนลง ขณะที่โรมวางปืน นักฆ่าจึงจ่อปืนไปที่โรมแล้วลั่นไก ปรากฏว่าไม่มีกระสุนในรังเพลิง โรมเห็นดังนั้นจึงฆ่านักฆ่า และปฏิบัติการก็สำเร็จในที่สุด โรมกลับมายังสำนักงานเพื่อพบกับไลเซอร์ ซึ่งเป็นเจ้านายคอยป้อนงานให้เขา ระหว่างนั้นเขาได้เจอกับพอลลี่ ซึ่งเป็นคนทำงานแบบนี้อีกคนในสำนักงาน แต่โรมไม่ค่อยชอบหน้าพอลลี่มากนัก หลังจากนั้นโรมจึงเข้าพบตัวไลเซอร์ และบอกว่าเขาจะวางมือจากวงการนี้แล้ว ไลเซอร์จึงบอกว่าคุณมีเงินมากพอใช้หลังวางมือใช่ไหม ทั้งหุ้นกู้ พันธบัตร และเงินสดที่ทางบริษัทเตรียมไว้ให้คุณหลังคุณวางมือ โรมบอกว่าเขาไม่อยากทำงานนี้อีกแล้ว ไลเซอร์จึงขอร้องว่าเขามีงานสุดท้ายให้โรมทำ ตอนแรกโรมปฏิเสธ แต่ไลเซอร์คะยั้นคะยอ โรมจึงรับงานนี้ ไลเซอร์อธิบายว่างานนี้คืองานคุ้มกันสองสามีภรรยาชื่อเลและคามิล่า เลได้ไปยักยอกเงินของมาเฟียแก๊งฟราเทลลี่จำนวน แปดล้านดอลลาร์ ซึ่งอีก สาม วัน เลจะขึ้นให้การต่อรัฐเพื่อเอาผิดมาเฟียแก๊งฟราเทลลี่ โรมจึงเดินทางไปยังคอสตาริกา เมื่อโรมถึงคอสตาริกา ได้เดินทางไปยังคฤหาสน์ซึ่งเป็นเซฟเฮาส์ของเป้าหมาย เมื่อถึงยังเซฟเฮาส์ โรมได้พบกับลอร่า ซึ่งเป็นคนดูแลคฤหาสน์นี้ หลังจากลอร่าแนะนำคฤหาสน์หลังนี้เสร็จ เธอนำโรมไปพบกับเลและคามิล่า ซึ่งขณะนั้นทั้งสองกำลังว่ายน้ำที่สระน้ำอยู่ เมื่อโรมไปเจอทั้งสอง เขาโมโหมาก เพราะทั้งสองไม่กลัวอันตรายอะไรเลย เขาจึงต่อว่าทั้งสองไป ในคืนนั้นเอง เลและคามิล่าขอคุยกับโรม เพราะเขาสองคนอยากทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ อยากไปตลาดหรือไปชายหาด โรมก็ต้องคอยคุ้มกัน ทำให้โรมโมโหมาก เขาจึงโทรหาไลเซอร์อีกครั้ง และบอกว่าทำไมเป้าหมายไม่ระวังตัวกันบ้างเลย ไลเซอร์จึงบอกว่าขอให้อดทนแค่สามวัน แล้วก็จบงาน ในคืนนั้นเอง ขณะที่โรมกินเหล้าอยู่ริมสระ คามิล่าว่ายน้ำไปหา และขอโทษที่พูดไม่ดีไป เธอจึงเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ขโมยเงินจากพวกมาเฟีย เพราะเธอจะนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยอยู่ โรมจึงเล่าถึงงานที่เขาเคยทำ เขาต้องคอยคุ้มกันเป้าหมายคนหนึ่งที่นอนอยู่ในโรงพยาบาล ขณะที่เฝ้าอยู่หน้าห้อง มีช่างมาทำงานบริเวณนั้น และมีพยาบาลเข็นเตียงมาใกล้ๆ ทันใดนั้น พยาบาลที่ขนเตียงยิงปืนใส่โรม โรมจึงยิงต่อสู้และฆ่าพยาบาลตายในที่สุด ส่วนช่างที่ทำงานบริเวณนั้นเป็นนักฆ่าเช่นกัน เอาค้อนฟาดไปที่โรม จนโรมเคลื่อนไหวไม่ได้ ขณะที่ช่างจะเข้าไปจัดการเป้าหมาย โรมใช้แรงเฮือกสุดท้าย หยิบปืนและฆ่าช่างตายในที่สุด หลังจากนั้นเลว่ายน้ำมาคุยด้วย โรมจึงต่อว่าว่าคิดยังไงขโมยเงินและไปฟ้องรัฐ เพราะยังไงรัฐก็ต้องยึดเงินคืนทั้งหมด แต่เลบอกว่าเขาไม่ได้ยักยอกมาแค่แปดล้านดอลลาร์ แต่ทั้งหมดคือ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ เพราะอีก สิบห้า ล้านดอลลาร์ เป็นบัญชีที่พวกมาเฟียไม่รู้เรื่องด้วย พวกเขาจะฮุบเงิน สิบห้า ล้านดอลลาร์ไว้ เช้าวันต่อมา เลและคาเมล่าอยากไปชายหาด โรมจึงต้องไปคอยคุ้มกันด้วย ระหว่างที่คุ้มกัน โรมเห็นพอลลี่แถวนั้น จึงรีบไปคุยด้วย เขาจึงได้ความว่าไลเซอร์ส่งพอลลี่มาคุ้มกันอีกคน เพื่อโรมทำงานผิดพลาด โรมจึงไม่พูดอะไร และบอกให้เลและคามิล่ากลับ safe house ทันที เช้าวันต่อมา เลเดินมาถามโรมว่าทำไมต้องส่งคนมาเพิ่ม โรมเลยบอกว่าเพราะเขาแก่มั้ง เลยส่งคนมาเพิ่ม แต่เขาสงสัยว่าพอลลี่ทำงานด้านทวงหนี้ไม่ใช่ด้านคุ้มกัน ทำไมถึงให้มาทำงานนี้ เขาจึงเล่างานที่เขาเคยทำ ก็จะมาเป็นผู้คุ้มกัน เขาทำงานเป็นคนทวงหนี้มาก่อน เขาต้องซ้อมและทรมานลูกหนี้เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ แต่เขาไม่ชอบงานนี้ จึงออกมาทำหน้าที่ผู้คุ้มกัน ในเย็นวันนั้นเอง โรมสังเกตว่ามีผู้บุกรุก เขาจึงให้เลและคามิล่าไปซ่อนตัวข้างบน โรมจึงต่อสู้กับนักฆ่าที่ถูกส่งตัวมา เขาสามารถจับนักฆ่ากดน้ำตายในที่สุด หลังจากนั้น ลอร่ามาที่คฤหาสน์และถามว่าโอเคดีไหม เลและคามิล่าอยู่ไหน เมื่อโรมบอกว่าอยู่ข้างบน ลอร่าเข้าโจมตีโรม โรมต่อสู้สุดกำลัง จนสุดท้ายสามารถจัดการกับลอร่าได้ในที่สุด แต่โรมก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน เลและคาเมล่ามาพบตัวโรมที่บาดเจ็บสาหัส โรมจึงให้เลโทรหาพอลลี่ เมื่อพอลลี่มาถึงจึงฟาดไปที่หัวเลและจัดการคาเมล่า ก่อนที่พอลลี่จะฆ่าเลและคาเมล่า โรมได้สติขึ้นมาและยิงปืนไปที่พอลลี่ พอลลี่ตายในที่สุด เลจึงถามโรมว่าต่อไปนี้จะทำยังไงกันต่อ โรมคิดอะไรออก จึงขอข้อมูลที่เลมีอยู่ โรมจึงเดินทางไปพบไลเซอร์ ไลเซอร์จึงบอกว่าแกไม่รู้เหรอ มาเฟียแก๊งฟราเทลลี่เป็นลูกค้าใหญ่ของเรา โรมจึงบอกว่าเขาได้เปิดเผยข้อมูลการโอนเงิน วันที่ทั้งหมดแก่ภาครัฐแล้ว พวกที่เกี่ยวข้องกับแก๊งฟราเทลลี่ต้องติดคุกทั้งหมด ทันใดนั้น ไลเซอร์คว้าปืนขึ้นมา ทั้งสองจึงเกิดการยิงต่อสู้กัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังสนุกมากครับ พระเอกดูกวนตีนดี และฉากแอคชั่นทำได้เฉยๆครับ ใครชอบหนังสนุกสนุกเนื้อเรื่องน่าติดตาม แนะนำครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ